ฝ้ายลงจากรถสองแถว มือถือก็ไม่มีสัญญาณ ฝุ่นลอยคลุ้งในอากาศ ยายยืนรออยู่ใต้ต้นมะม่วง แกยิ้มกว้าง แล้วเดินเข้ามาหา กลับมาสักทีเนาเสียงยายแหบแห้ง แต่น้ำเสียงอุ่นดี ฝ้ายพยักหน้า หิ้วกระเป๋าตามยาย เดินเข้าซอยลึก บ้านยายยังเหมือนเดิม หลังคาสังกะสี ฝาไม้เก่าๆที่มีรอยปลวก เสียงนกเอี้ยงร้อง หมาเห่าหอนในบ้านข้างๆ กลิ่นขี้วัวลอยตามลมมา พักให้สบายเนาะ เดี๋ยวค่ำๆค่อยออกไปซื้อของ ยายพูดแล้วเดินเข้าครัว ฝ้ายวางกระเป๋า เหงื่อซึมเต็มหลัง รู้สึกเหนียวตัวแต่ก็ไม่บ่น ช่วงเย็น ยายชวนเดินไปร้านชำหน้าปากซอย บอกจะไปซื้อปลากระป๋อง ซอยเงียบมาก บ้านแต่ละหลังดูเหมือนไม่มีใครอยู่ ประตูปิดหมด ร้านชำนั้นตั้งอยู่ใต้บ้านไม้สองชั้น ด้านหน้าเป็นโต๊ะวางของเก่าๆ มีหลอดไฟห้อยอยู่ดวงเดียว มันสว่างมัวมัว มีแมลงวันบินวนเต็มไปหมด ฝ้ายยืนรออยู่ข้างๆ จ้องไปที่ถุงดำกองอยู่หลังร้าน มันขยับนิดๆ แต่เธอคิดว่าอาจมีแมวหรือหมา เลยไม่ได้สนใจมาก ยายเดินคุยกับป้าแย้ม เจ้าของร้าน แกตัวเล็กๆหัวฟู ตาแดงๆ ป้าแย้มไม่ยิ้ม แค่หยิบของให้ช้าๆ มือสั่นนิดๆเหมือนคนไม่ค่อยได้นอน ฝ้ายรู้สึกขนลุก ทั้งที่ยังไม่รู้ทำไม มันเหมือนมีอะไรอึดอัดอยู่ในอากาศ พอกลับมาถึงบ้าน ยายก็บ่นว่าเหนื่อย แล้วรีบปิดประตูลงกลอนแน่น อย่าออกไปตอนดึกนะ ยายพูดเสียงเบา โดยเฉพาะแถวหน้าปากซอย ฝ้ายหันไปมองทางที่เพิ่งเดินมา ใจมันวิววิวอย่างประหลาด เย็นวันถัดมา ยายบอกฝ้ายว่าไปช่วยถือของหน่อย จะไปซื้อของที่ร้านเดิม ฝ้ายลังเลนิดหน่อย แต่ก็พยักหน้า ไม่อยากขัดใจยาย แดดอ่อนลงแล้ว ลมเย็นพัดมาจากท้ายซอย ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี สองคนเดินกันเงียบๆ เสียงฝีเท้าดังบนทางดิน ฝ้ายรู้สึกเหมือนมีคนมอง พอมาถึงร้านชำ ป้าแย้มยังอยู่ที่เดิม ยืนก้มหน้าอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้เก่า กลิ่นเหม็นเหมือนเมื่อวาน มันแรงขึ้นนิดหนึ่ง คล้ายเนยค้าง ฝ้ายแกล้งเดินอ้อมไปข้างร้าน ทำทีเหมือนดูของแขวนผนัง แต่สายตาเธอจ้องไปที่ถุงดำ มันกองซ้อนกันอยู่สี่ถึงห้าถุง ปากถุงมัดแน่น แล้วเธอก็ได้ยินเสียง เบาๆจากในนั้น เหมือนเสียงอะไรขูดถุงอยู่ข้างใน เครือดเครือด มันไม่ได้ดัง แต่ได้ยินชัดพอให้รู้ว่าไม่ใช่เสียงลม ฝ้ายยืนนิ่ง ใจเต้นเร็ว หันไปมองยายที่กำลังจ่ายเงิน พอจะอ้าปากถาม ยายก็รีบเดินมาหา จับแขนฝ้ายไว้แน่น กลับบ้านได้แล้ว เสียงยายแข็งขึ้น หน้าดูซีดๆไม่เหมือนเมื่อกี้ ฝ้ายยังอยากถาม แต่สายตายายบอกชัดว่าอย่าพูด เธอเลยเดินตามกลับมาเงียบๆใจยังคิดถึงเสียงนั้นไม่หยุด ระหว่างเดินกลับ ฝ้ายหันหลังไปมองอีกรอบ เห็นถุงดำยังอยู่ที่เดิม แต่เหมือนถุงหนึ่ง ขยับได้นิดๆเหมือนมีอะไรกระดิกข้างใน ฝ้ายรีบเบือนหน้ากลับ กลืนน้ำลายเหนียวๆแล้วเดินเร็วขึ้น คืนนั้นยายไม่พูดอะไร ปิดบ้านเร็ว ล็อกประตูหน้าต่างแน่น ฝ้ายนอนพลิกไปมา สมองยังคิดถึงเสียงจากถุงนั้น มันคาอยู่ในหัว เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงแมว ไม่ใช่เสียงหมา มันเหมือนเสียงคน รุ่งเช้า ฝ้ายนั่งกินข้าวกับยาย เปิดวิทยุฟังข่าวเสียงแตกๆ เสียงจากวิทยุบอกว่า เด็กผู้ชายมอต้นหายตัวไปเมื่อเย็นวาน หายไปแถวหน้าปากซอย ไม่มีใครเห็นว่าเดินไปไหน ยายชะงักมือ แล้วหรี่เสียงวิทยุลง หน้าตาเครียดขึ้นมาทันที ฝ้ายเงียบ ใจเต้นแรง นึกถึงถุงดำพวกนั้นที่กองอยู่หลังร้าน เขาว่าเด็กคนนั้น เห็นเดินไปซื้อของร้านป้าแย้มก่อนหาย ยายพูดเบาๆ ฝ้ายหันขวับ จริงเหรอยาย ยายพยักหน้า ไม่พูดอะไรอีก เธอก้มหน้ากินข้าวต่อ แต่ไม่รู้รสอะไรเลย ข้าวในปากแข็งๆ สายสายฝ้ายแอบไปคุยกับดา เพื่อนข้างบ้านที่เคยไปโรงเรียนด้วยกัน ดาเล่าว่า เด็กที่หายชื่อโอม อยู่ซอยถัดไป เพิ่งมาซื้อขนมร้านป้าแย้มเมื่อวาน แล้วก็ไม่กลับบ้านอีกเลย แม่เขาร้องไห้ทั้งคืน ฝ้ายใจสั่น แล้วไม่มีใครแจ้งตำรวจเหรอ ดาส่ายหน้า ไม่มีใครกล้า คนแถวนี้เขากลัวป้าแย้ม กลัวทำไม ป้าแกก็แก่แล้วนะ ฝ้ายถามเสียงเบา แต่แกเคยช่วยชาวบ้านเยอะ ดาพูดช้าๆ เคยให้เงินตอนน้ำท่วม เคยแจกข้าว แล้วบางคนก็เคยยืมเงินแก จะให้ไปแจ้งจับ มันก็ลำบากใจ ฝ้ายฟังแล้วไม่เข้าใจ แค่เห็นถุงดำยังกลัวไม่หายเลย เย็นวันนั้น ฝ้ายเดินไปหน้าซอยอีกครั้ง แกล้งเดินเล่น ร้านป้าแย้มยังเปิดเหมือนเดิม มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนซื้อขนมอยู่ ฝ้ายยืนมองอยู่นาน ไม่ได้เดินเข้าไป แค่เฝ้าดูจากอีกฝั่งถนน เธอมองไปที่กองถุงดำ มันยังอยู่ที่เดิม แต่ดูเหมือนจะมีเพิ่มอีกถุง หัวใจเธอเต้นถี่ ลมเย็นพัดผ่านหน้า ขนที่แขนลุกสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ตอนกลางคืน ฝ้ายไม่หลับ นอนตาค้างมองเพดาน เสียงในหัวมันวนไปวนมา เด็กหาย ถุงดำ กลิ่นเหม็น เสียงครืดครืดเธอเริ่มคิดว่าที่หายไปอาจไม่ได้แค่หาย แต่อยู่ที่ไหนสักแห่งที่ใกล้มาก สายวันนั้น ฝ้ายนั่งล้างจานอยู่หลังบ้าน มีลมแรงพัดมาจากหน้าซอย กลิ่นเหม็นแปลกๆลอยเข้าจมูก เหมือนกลิ่นเนื้อบูด ผสมกับอะไรเปรี้ยวๆ ฝ้ายชะงักมือ แล้วหันไปมองต้นทางของกลิ่น ใจเต้นแรงทันที กลิ่นมันมาจากทางร้านชำ ลอยมาเรื่อยๆเหมือนลมหอบมา เธอหันไปมองยาย ยายเหมือนจะไม่ได้กลิ่น ยังนั่งตำน้ำพริกอยู่เงียบๆ ฝ้ายไม่พูดอะไร แต่ในใจมันอึดอัด อยากเดินไปดูให้รู้แน่ๆ ตอนเย็น ฝ้ายแกล้งบอกยายว่าอยากไปซื้อขนม ยายทำหน้าครุ่นคิด แต่ก็พยักหน้า บอกให้รีบไปรีบกลับ ฝ้ายเดินเร็วๆออกจากบ้าน ใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะ พอใกล้ถึงร้าน กลิ่นนั้นก็ชัดขึ้น เหมือนเดินเข้าใกล้หลุมฝังมา ฝ้ายเอามือปิดจมูก เดินชะลอ แล้วแอบมองไปทางหลังร้าน ถุงดำยังวางอยู่เหมือนเดิม แต่บางถุงพองออก เหมือนของข้างในเริ่มบวม มีแมลงวันตอมเต็ม เสียงหึ่งหึ่งดังรอบถุง แม่เจ้าข้างในมันคงเน่าแน่ๆ ฝ้ายยืนนิ่ง จ้องอยู่นาน มือเย็นเฉียบ ใจเต้นแรงจนหูอื้อ แล้วอยู่ๆถุงหนึ่งก็ไหวเบาๆ เหมือนมีคนขยับอยู่ข้างใน ฝ้ายสะดุ้ง หันหลังจะเดินหนี แต่ป้าแย้มโผล่มาพอดี ยืนมองอยู่เงียบๆ จะซื้ออะไรล่ะลูก เสียงแกแห้งๆ แต่รอยยิ้มไม่ถึงตา ฝ้ายพูดไม่ออก พยายามตั้งสติ แล้วชี้ขนมไปมั่วๆ มือป้าแย้มหยิบขนมช้าๆ แล้วหันไปมองทางหลังร้านแวบหนึ่ง ฝ้ายแอบเห็นสายตาแก มันเศร้าแปลกๆ เหมือนคนกำลังซ่อนอะไรไว้ พอกลับถึงบ้าน ฝ้ายเอาขนมวางไว้เฉยๆ แล้วนั่งเงียบ ยายเดินเข้ามาถามว่าเป็นอะไร ฝ้ายแค่ส่ายหัว ไม่กล้าพูด เธอรู้แค่ว่า ถุงพวกนั้นไม่ใช่แค่ขยะ และกลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นของธรรมดา มันเป็นกลิ่นของความลับบางอย่าง ที่เน่าค้างอยู่มานาน และกำลังจะระเบิด คืนหนึ่ง ฝ้ายนอนไม่หลับ ลมแรงพัดเสียงไม้ดังเอ็ดเอ็ดเธอลุกมาเปิดหน้าต่าง มองออกไปทางหน้าปากซอย ร้านป้าแย้มยังเปิดไฟสลัวสลัวเหมือนทุกคืน ไม่มีเสียงคนพูดคุย แต่แล้วฝ้ายก็เห็นเงา ขยับอยู่ข้างหลังร้าน ตรงกองถุงดำพอดี เธอเพ่งตามอง มันคือป้าแย้มจริงๆ แกนั่งอยู่บนเก้าอี้เตี้ยๆ มือข้างหนึ่งถือช้อน อีกข้างถือถ้วย เหมือนกำลังป้อนอะไรบางอย่าง แกเงยหน้าขึ้น แล้วพูดช้าๆกับถุงใบหนึ่งหิวเหรอจะลูก เดี๋ยวแม่ให้นะ ฝ้ายขนลุกซู่ ใจเต้นรัว หยุดหายใจไปครู่หนึ่ง เสียงป้าเบามาก แต่ฝ้ายได้ยินชัด เพราะรอบข้างเงียบสนิท แล้วเสียงในถุงก็ตอบกลับ มันแผ่วๆเหมือนเด็กพูด หิวว่า ฝ้ายตัวแข็ง น้ำตาซึมออกมาไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เสียงแมวแน่ๆ เธอค่อยๆปิดหน้าต่าง ไม่กล้ามองต่อ หัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก เธอกลับไปนอน คลุมโปงแน่น มือสั่นจนจับผ้าห่มไม่อยู่ เสียงคำว่าหิวยังคงดังก้องในหัว เหมือนยังอยู่ข้างหู เธอหลับไปทั้งน้ำตา ใจหนึ่งกลัว อีกใจก็อยากรู้ว่าเด็กในถุงนั้นคือใคร เช้ามา ฝ้ายไม่พูดกับใคร กินข้าวแค่ไม่กี่คำแล้วเงียบไปทั้งวัน ยายสังเกตได้ แต่ก็ไม่ได้ถาม เหมือนรู้ว่าฝ้ายเจออะไรบางอย่าง ฝ้ายนั่งคิดทั้งวัน ถุงดำที่ดิ้นได้ เสียงที่พูดได้ และคำว่าลูกจากปากป้า มันเป็นลูกของใคร ยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือป้าแค่เสียสติไปแล้ว ฝ้ายไม่แน่ใจ แต่ในใจเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างทับอยู่ในอก เธอรู้ดี ว่าถ้ายังเงียบอยู่แบบนี้ คนที่จะหายไปคนต่อไปอาจจะเป็นใครก็ได้ เช้าวันนั้น ฝ้ายนั่งอยู่ข้างๆยาย ระหว่างที่แกกำลังหั่นผักในครัว เธอถามขึ้นมาเบาๆ เสียงเหมือนกลัวคำตอบ ยาย ป้าแย้มเคยมีลูกไหม ยายหยุดมือลงทันที เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว เคยมีลูกผู้ชายคนหนึ่ง ยายพูดเบาๆ สายตาเมื่อลอยออกไปนอกหน้าต่าง ชื่อต้น อายุพอๆกับฝ้ายเลยตอนนั้น แกเลี้ยงอยู่คนเดียว ฝ้ายพยักหน้า ตั้งใจฟัง ใจเต้นตุบๆเหมือนจะรู้บางอย่าง เด็กคนนั้นเงียบๆนะ ไม่ค่อยพูด แต่ก็น่ารักดี จนวันหนึ่งเขาตกน้ำที่คลองหลังวัด ไม่มีใครช่วยได้ทัน ศพขึ้นมาอีกวัน ตัวซีด แม่เขาร้องไห้แทบขาดใจ ยายเสียงสั่น หลังจากนั้น ป้าแย้มก็เริ่มเปลี่ยนไป ไม่ค่อยพูดกับใคร หน้าตาเศร้าทุกวัน แกไม่เปิดร้านอยู่พักหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็กลับมาเปิดอีก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนในหมู่บ้านก็รู้ ว่าแกไม่เหมือนเดิมแล้ว บางคืนมีคนได้ยินเสียงแกคุยกับใคร ยายพูดเสียงเบา มือยังหั่นผักต่อ ตอนแรกนึกว่าแกพูดคนเดียว แต่ฟังดีๆเหมือนมีเสียงเด็กตอบกลับ ฝ้ายรู้สึกขนลุกทันที ภาพเมื่อคืนลอยกลับเข้ามาในหัวอีกครั้ง ไม่มีใครอยากยุ่ง เพราะป้าแย้มเคยช่วยหลายคนไว้ตอนลำบาก บางบ้านเคยยืมเงินแก บางบ้านเคยอาศัยข้าวสารจากร้านแกประทังชีวิต เลยไม่มีใครกล้าถาม แม้แต่ตอนเห็นถุงดำพวกนั้นก็ตามยายพูดช้าๆ ฝ้ายเม้มปากแน่น ใจมันแน่นเหมือนมีอะไรจุกอยู่ในอก เด็กที่ตายไปแล้ว กลับมามีเสียงพูดตอนกลางคืน มันไม่มีทางธรรมดา หรือป้าแย้มไม่ได้เสียลูกไปแค่ครั้งเดียว แต่ยังเลี้ยงลูกไว้ไม่ให้ไปไหนเลย คืนนั้นฝ้ายหลับช้า นอนพลิกไปมา ใจยังวนอยู่กับเรื่องลูกของป้าแย้ม ลมแรงพัดเข้าช่องหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวเบาๆ เสียงไม้ลั่นเป็นจังหวะ ทุกอย่างเงียบเกินไป จนรู้สึกเหมือนโลกหยุดนิ่ง ฝ้ายฝัน ในฝันเธอยืนอยู่หน้าบ้านยาย ฟ้ามืดสนิทไม่มีดาว หน้าร้านป้าแย้มเปิดไฟสลัวสลัวแต่ไม่มีใครอยู่ เงียบผิดปกติ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้า เด็กผู้ชายตัวเปียกน้ำเดินออกมาช้าๆจากร้าน เขาใส่เสื้อยืดขาดขาด ตัวเปียกจนหยดลงพื้น ผมยาวปิดหน้า เดินมาหยุดตรงหน้าฝ้าย แล้วค่อยๆเงยหน้า ตาแดงเหมือนคนไม่ได้นอน เด็กคนนั้นยิ้มเบาๆ แล้วชี้นิ้วไปที่ร้านชำ ปากขยับพูดเบาๆว่าช่วยเขาด้วย ฝ้ายสะดุ้งตื่น เหงื่อเต็มตัว ใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน เธอลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบห้อง ทุกอย่างยังเงียบเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม มือข้างขวาเธอมีรอยเปื้อนดำๆเหมือนคราบถุงขยะ เธอรีบล้างมือในห้องน้ำ ขัดจนแดง แต่มันไม่ออกง่ายๆ เงาสะท้อนในกระจกดูแปลก หน้าตาเธอซีดเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน เธอมองตัวเองในกระจกนาน แล้วพูดเบาๆว่ามันไม่ใช่แค่ฝันแน่ๆ วันรุ่งขึ้นฝ้ายยังเงียบ ไม่กล้ามองร้านป้าแย้มตอนเดินผ่าน เธอรู้สึกเหมือนเด็กในฝันอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา เหมือนเฝ้าดูเธอจากมุมมืด ในใจเธอเริ่มเปลี่ยน จากความกลัวกลายเป็นความสงสัย และความรู้สึกผิด เธอเริ่มเชื่อว่าเสียงในถุง เด็กในฝัน และลูกป้าแย้มมันเชื่อมโยงกันหมด และบางอย่างกำลังรอเธออยู่ บางอย่างที่ยังหิว และยังไม่ยอมไปไหน ค่ำนั้นฝ้ายนั่งนิ่ง ไม่เปิดไฟในห้อง ใจยังวนอยู่กับภาพในฝัน เสียงลมพัดแรง เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง บางอย่างที่รอให้เธอเห็น ฝ้ายตัดสินใจลุกขึ้น หยิบไฟฉายเล็กๆ แล้วค่อยๆเปิดประตูหลังบ้าน เธอเดินออกไปเงียบๆ ฝ่าความมืดตรงไปยังร้านชำ ซอยเงียบสนิท ไม่มีใครอยู่ข้างนอก มีแต่เสียงจักจั่นร้องระงม ไฟในร้านป้าแย้มดับหมด ไม่มีแม้แต่แสงจากหลอดนีออน ฝ้ายเดินอ้อมไปด้านหลังร้าน หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ข้างหลังกองถุงดำยังอยู่ที่เดิม มีบางถุงพองโตเหมือนจะระเบิด เธอค่อยๆเดินผ่าน เหยียบเศษขวดแกรกหนึ่ง แล้วหยุดหายใจทันที ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับ แต่กลิ่นเน่าหนักมาก แสบจมูกจนแทบอาเจียน ฝ้ายกลั้นหายใจ แล้วเดินต่อไปยังประตูหลังร้านที่เปิดแง้มอยู่ เธอผลักเบาๆ บานประตูครางเอียด เงาในร้านมืดสนิท ฝ้ายส่องไฟไปช้าๆ เห็นห้องครัวเล็กๆ มีโต๊ะไม้เก่าๆกับหม้อใบใหญ่ กลิ่นเหม็นแรงขึ้นอีก มาจากมุมห้องที่มีถุงดำวางเรียงแน่น บางถุงเปิดปากไว้ ข้างในเหมือนมีเศษเนื้อกับกระดูกบางส่วน มีแมลงสาบคลานออกมา ฝ้ายสะดุ้ง เผลอถอยหลังชนกับลังไม้ ลังนั้นล้มลง ของข้างในกลิ้งออกมา มันคือรองเท้านักเรียนเปื้อนเลือด ฝ้ายมือสั่น ก้าวถอยแทบไม่ทัน น้ำตาไหลออกมาเอง เธอส่องไฟไปทั่วห้อง เจอสมุดเล่มเล็กๆวางบนโต๊ะ เปิดออกดูแบบไม่ตั้งใจ ในนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆ เขายังหิวอยู่ทุกวัน ซ้ำไปหลายหน้า บางหน้ามีชื่อเด็ก บางหน้าวาดรูปคนตัวเล็กๆนั่งอยู่ในถุง ฝ้ายปิดสมุดทันที หายใจหอบ มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอรู้แล้วว่าเสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่ลอยมา มันคือความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด และร้านนี้ไม่ใช่แค่ขายของ แต่มันเก็บอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นไว้ข้างใน ฝ้ายกลับถึงบ้านตอนเกือบตีหนึ่ง เหงื่อเปียกทั้งตัว หน้าเต็มไปด้วยคราบฝุ่น เธอรีบปิดประตู ล็อกกลอนแน่น มือยังสั่นไม่หยุด ยายลุกขึ้นมาถามเสียงเบา ไปไหนมา สีหน้าแกเครียดจัด ฝ้ายไม่ตอบ แค่เดินไปนั่งที่พื้น เปิดโทรศัพท์ดูรูปที่แอบถ่ายไว้ มีทั้งถุงดำ สมุดบันทึก แล้วก็รองเท้านักเรียนเปื้อนเลือด เธอมองรูปพวกนั้นซ้ำไปซ้ำมา ใจคิดว่าจะทำยังไงต่อดี เช้ารุ่งขึ้น ฝ้ายเดินไปหาดา ยื่นโทรศัพท์ให้ดูแบบไม่พูดอะไร ดาดูอยู่พักหนึ่ง แล้วน้ำตาก็ไหล มือปิดปากแน่น นั่นรองเท้าโอมใช่แน่ๆ ดาเสียงสั่น ตัวแข็งเหมือนถูกแช่แข็ง ฝ้ายพยักหน้า ฉันจะไปแจ้งตำรวจ น้ำเสียงหนักแน่น ดารีบห้าม อย่าเลย อย่ายุ่ง เดี๋ยวจะหายไปอีกคน แต่ฝ้ายไม่กลัวแล้ว เธอคิดว่าอยู่เฉยๆคือผิดที่สุด ระหว่างเดินกลับ ยายยืนรออยู่หน้าบ้าน สีหน้าเครียดกว่าทุกวัน ฝ้าย หยุดเถอะลูก อย่าขุดมันขึ้นมา น้ำเสียงแกสั่นๆ รู้ไหมว่ามีคนเคยพยายามแฉแล้ว แล้วเป็นยังไง แกพูดต่อ ฝ้ายเงียบ มองหน้ายาย รอฟังต่อแบบไม่กล้าหายใจ พวกนั้นหายไปหมด ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย มีแต่เสียงลือ กับกลิ่นเน่าที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ยายพูดเบาๆแต่ชัดทุกคำ ยายรู้ ยายเคยเห็น แต่ยายช่วยอะไรไม่ได้ น้ำตายายไหล ยายก็เคยยืมเงินป้าแย้ม เคยขอข้าวจากร้านนั้นตอนลำบาก บางทีบางอย่างมันก็ต้องปล่อยผ่านไปแกพูดจบแล้วเดินเข้าบ้านช้าๆ ฝ้ายยืนอยู่หน้าบ้านนาน ใจมันอึดอัดจนแทบระเบิด เธอรู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงเงียบ ถึงยอมรับเรื่องน่ากลัวนั้นแบบนิ่งๆแต่เธอเองจะไม่ยอมเป็นอีกคนที่เงียบ ไม่ยอมเป็นแค่ผู้รอดคนหนึ่ง เช้าวันถัดมา ฝ้ายเก็บของใส่เป้ ตั้งใจจะไปสถานีตำรวจอำเภอ ยายไม่พูดอะไร แค่นั่งนิ่งๆที่แคร่หลังบ้าน ตาก็มองไกลๆ ฝ้ายเดินออกจากบ้าน ไม่หันหลังกลับ ใจแน่นแต่แน่วแน่ ผ่านหน้าร้านชำ เธอมองเข้าไปอีกรอบ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ถุงดำยังวางอยู่ มีแมลงวันบินวนเต็ม กลิ่นเน่ายังอยู่ในลม ป้าแย้มยืนหลังร้าน ตาแดงๆ มองเธออยู่นานเหมือนรู้ทัน ฝ้ายไม่หยุด เดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไร หัวใจเต้นแรงทุกก้าว เธอเดินจนลับตาชุมชน หายไปจากหมู่บ้านในเช้าวันนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นฝ้ายอีกเลย ยายไปแจ้งความ บอกว่าฝ้ายหายตัว ไม่มีร่องรอย ไม่มีพยาน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ บางคนว่าฝ้ายหนีกลับกรุงเทพ บางคนว่าโดนลักพาตัว แต่บางคนแค่เงียบ ก้มหน้า เหมือนไม่อยากพูดอะไร หน้าร้านป้าแย้ม ถุงดำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งถุง วางซ้อนบนถุงเดิมๆ เสียงในคืนถัดมา มีเด็กหัวเราะเบาๆ แล้วพูดเสียงแผ่วว่าแม่อิ่มแล้ว ป้าแย้มยิ้ม ลูบถุงนั้นเบาๆ แล้วกระซิบกลับว่ากินให้อิ่มนะลูก เดี๋ยวแม่หามาเพิ่ม ร้านชำยังเปิดเหมือนเดิม ขายของทุกเย็น มีเด็กมาซื้อขนมประปราย แต่ไม่มีใครกล้ามองไปหลังร้านนานๆ ไม่มีใครกล้าเดินลึกเข้าไป เพราะทุกคนรู้ดี ถ้าเข้าไปแล้ว บางคนอาจไม่ได้กลับออกมาอีกเลย